สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Nuttich นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับคลิป reaction เพลงค่ะ วันนี้เราจะมา reaction เพลงของศิลปินที่นัทโคตรจะชอบเลยเขาแบบดูเท่ดูแก๊งสเตอร์ดู cool นะคะ นั่นคือพี่ Jigsaw Story นะคะ กับเพลงใหม่ที่เพิ่งออกมาคือ โชว์แม่ The Show คือนัทอะครั้งล่าสุดที่ทำเพลงพี่ Jigsaw พี่ Jigsaw น่ารักมากเลยเขามาขอบคุณนัทใน IG นะแบบ น่ารักอะนัทจะทำเพลงพี่ต่อไปด้วยความปลื้มส่วนตัวของหนูเองค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปฟังด้วยกันเลยนะคะ นานๆทีน่าจะทำเพลงออกใหม่ทันเหมือนเขาบ้างเนาะ ดองจัดเลยกลับไปฟังฝากกด subscribe และกดไลค์กันด้วยนะคะ อยู่เป็นเพื่อนฟังเพลงไปด้วยกันนานๆเลย1 2 3นี่คือเหมือนเป็นเบื้องหลังเหรอ
ในวันที่กูนั้นโต กูสู้เพื่อมาก่อน
อู้เสียงไวโอลิน
กูจะเก็บตังค์สักวันไปโชว์แม่ เส้นทางที่ผ่านมากูก็รู้ว่าโคตรแย่ มาถึงวันนี้พอกูรู้ว่ากูแน่ชีวิตกูต้องเดิมพันนะตอนที่มือกำตังอะกูจะเก็บตังค์สักวันไปให้แม่
อู้ โอ้
ดูถูกเหยียดย้ำรับรองมึงเจอกูแน่ ในวันที่กูนั้นโต กูสู้เพื่อ my goal
โอ้ my god
กูตั้ง my goal ไว้ วันนี้กูทำสำเร็จ This is my whole life ทำเพลงให้มึงได้เสพพ่อแม่กูเสียใจ ตอนกูนั้นไม่ได้เกรดดี เพื่อนกูบอกกัญชานั้นเสรี บอกมึงลองเสพดีช่วยเสพที ชีวิตกูเปลี่ยนไปตอนเป็นซึมเศร้า ความสุขที่เคยมีทำไมไม่ซึมเข้า บอกหมอช่วยกูที่เอายาเพื่อลืมเขาหมอบอกไม่มีวิธีมันอยู่ที่ตัวแค่น้ำตาตอนนั้นกูยังไม่เจ็บ บอกมันเสียเวลาเพราะกูก็ยังไม่เข็ด
MV เฟี้ยวมาก
ว่ากูนั้นทำไม่ได้ ตอนนั้นกูยังไม่เก่ง พวกมึงนั้นมาจากไหนอะวันที่กูสำเร็จ กูจะเก็บตังค์สักวันไปโชว์แม่ เส้นทางที่ผ่านมากูก็รู้ว่าโคตรแย่
โอ้สวยจัด
มาถึงวันนี้พอกูรู้ว่ากูแน่ ชีวิตกูต้องเดิมพันนะตอนที่มือกำตังอะกูจะเก็บตังค์สักวันไปให้แม่
อ๋อพี่เขาเป็น barber ใช่ไหมคะ
ดูถูกเหยียดย้ำรับรองมึงเจอกูแน่ ในวันที่กูนั้นโต กูสู้เพื่อ my goal กูไม่ได้โชว์ใครต้องการจะโชว์แม่ ให้แม่ได้ภูมิใจว่าลูกก็ไม่แย่ จากเศษกระดาษกับสิ่งที่เขียนให้มันได้ตกผลึกตอนกูไม่เรียนในตอนดึกๆ
MV แม่งดูเถื่อนจัดอะ
กูเก็บอารมณ์ตอนยืนบนตึกกูเปลี่ยนเรื่องราวเป็นธนบัตร
เท่ว่ะ ว้า ว
Fuck for fake friends เชื่อแม่งกูหาใหม่ ตอนเพื่อนกูแม่งเกมพวกมึงยัดของใส่ มึงอย่าได้คิดจะลองใจกู
โอ้
ถ้าเพลอลั่นไกลก็เพราะกูลองปืนกู มึงไม่ต้องชวนกูเลิกเล่นยาแล้ว วันนี้ที่มีกูทำมานานแล้ว และนี่มันคือ Jigsaw Story I want your mother die I'm really sorry กูจะเก็บตังค์สักวันไปโชว์แม่
กูขนขาลุก
เส้นทางที่ผ่านมากูก็รู้ว่าโคตรแย่ มาถึงวันนี้พอกูรู้ว่ากูแน่ชีวิตกูต้องเดิมพันนะตอนที่มือกำตังนะกูจะเก็บตังค์สักวันไปให้แม่
อ๋อ
ดูถูกเหยียดย้ำรับรองมึงเจอกูแน่ ในวันที่กูน่ะโต กูสู้เพื่อแม่กู กูจะเก็บตังค์สักวันไปโชว์แม่ เส้นทางที่ผ่านมากูก็รู้ว่าโคตรแย่
อ๋อนะชอบบีทอ่ะ
มาถึงวันนี้พอกูรู้ว่ากูแน่ชีวิตกูต้องเดิมพันนะตอนที่มือกำตังนะกูจะเก็บตังค์สักวันไปให้แม่
นะชอบดนตรีวงอย่างนี้มาเลยอ่ะ
ดูถูกเหยียดย้ำรับรองมึงเจอกูแน่ ในวันที่กูน่ะโต กูสู้เพื่อแม่กู
โอ้ ไอคิดว่า MV อ่ะมีความหมายหลายๆจุดที่เขาต้องการสื่อใส่ไว้เยอะมากเลยนะ แล้วด้วยความหัวช้าอย่างนั้นก็คือเก็ตไม่หมด แต่รู้สึกได้ อ๋อแม่พี่จิ๊กซอว์เหรอคะ คือนัทไม่ได้คิดว่ามันจะออกมาเป็นแนวนี้เขาว่าโชว์แม่ของ The Show นั้นไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเพลงนี้นัทเตรียมรับกับเพลงแก๊งสเตอร์อย่างเต็มตัวมากก็แบบเฮ้ยงานโชว์ของจริงกู flex กูจะโชว์อะไรประมาณนี้มากไม่ผิดคาดอ่ะกลายเป็นแบบเท่เฉย แล้วพอมันเป็นแบบเรื่องพวกนี้แล้วมันจะ touch คนฟังได้เยอะกว่ารู้สึกได้เห็น MV นะคะ เนี่ยเสียงแอบสั่นเสียงแอบสั่น คือแม่ง real เลยอะเป็นแบบ Jigsaw Story ของจริง เราก็ด้วยความที่ว่าเราก็เห็นพี่เขาแต่ Show Me the Money ใช่ไหมคะ พอเราฟังเพลงนี้เราเพิ่งแบบเหมือนได้ย้อนคิดว่าเฮ้ยพี่เขาไม่หยุดเลยนี่หว่า เขาก็ไต่เรื่อยๆเลยอะด้วยการที่เขาพูดเรื่องนี้ออกมาอย่างภาคภูมิใจมันทำให้รู้สึกว่าแม่งโคตรเท่อะ MV คือแบบ mood ดีมาก mood เป็นจิ๊กซอว์มากอะมันมีความเถื่อนอะ นายคิดว่ามันต้องมีความหมายอะไรที่เขาต้องการจะสื่อหลายอย่างด้วยแล้วก็นายรู้สึกชอบตรงที่ว่าเขาจับใส่มาคนนึงแล้วเปิดมาเป็นตัวเองอะรู้สึกว่ามันจะมีความหมายอะไรตรงนั้นแน่นอน และคือชอบเพลงที่มันพูดถึงชีวิตแบบนี้มากเลยมันดูแบบดูมีความ flex แล้วก็ proud ในตัวเองอะไรเงี้ยมันดูออกมาโคตรเท่อะ แล้วมันก็ช่วยเป็นไฟแล้วก็แบบแรงบันดาลใจให้คนอื่นที่แบบกำลังสู้ต่อเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะนั้นรู้ว่าพี่จิ๊กซอว์น่าจะเป็นอีกหนึ่งไอดอลของน้องๆเยอะมาก ด้วยความเท่มีความแบบมีกลิ่นความเท่คละคลุ้งอ่ะกลิ่นอีกแล้วหนูใช้คำว่ากลิ่นอีกแล้วแปลว่าอะไรวะมันเป็นไอคอนให้กับแบบเด็กผู้ชายได้เลยอะเท่ว่ะ โอเคค่ะขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับเราด้วยนะคะ ขอเต็มยศเลยวันนี้ปกติไม่ค่อยขอเนาะก็อยู่เป็นเพื่อนฟังเพลงไปด้วยกันนานๆนะมีเพลงอะไรก็ขอมาได้เลยค่ะไว้เจอกัน